ยอดยุทธพ่อทุกสถาบัน ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ ข้าเย่เป่ยผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นยอดอัจฉริยะตั้งแต่เกิดมา ในตอนที่ข้าอายุได้สามสิบปีข้าก็สามารถบรรลุเข้าถึงระดับปราณชั้นจักรพรรดิหากจะให้พูดแล้วคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับข้าในยุทธจักรนี้ไม่มีใครที่จะเทียบข้าได้เลยสักคน แล้วไอ้เวรนี่มันกล้าดียังไงถึงได้มาพูดกับข้าแบบนี้ เออเอาเถอะถ้าเจ้าอยากจะสู้กับข้ามากถึงขนาดนั้นแล้วล่ะก็งั้นก็เข้ามาได้เลยไม่เพียงแต่ปากแจ๋วยืนท้าทายข้าเท่านั้นแต่ยังไม่แม้แต่จะวางตะกร้าผักนั่นลงด้วยซ้ำงั้นเหรอมันชักจะทำตัวอวดเก่งเกินไปแล้วล่ะมั้ง ก็ดีอวดเก่งแบบนี้แหละข้าชอบจริงๆแล้วเดี๋ยวเจ้าจะได้รู้เลยว่าของจริงน่ะมันเป็นยังไงด้วยฝ่ามือนี่เพียงแค่ครั้งเดียวเจ้าก็ไม่รอดแล้วจงตายซะ ฮะไอ้ท่าอะไรนั่นน่ะมันก็เท่ดีอยู่หรอกนะ แต่ว่าในการต่อสู้น่ะมีสิ่งสำคัญอยู่สามสิ่งที่เจ้าควรจะรู้เอาไว้นั่นก็คือ หนึ่ง แพ้ชนะตัดสินกันที่ความเร็ว สอง สู้อย่างชาญฉลาดและสามไม่มีอ่อนข้อ ไอ้ท่วงท่าที่สวยงามอะไรนั่นน่ะทั้งอ่อนแอแถมยังเต็มไปด้วยช่องโหว่เต็มไปหมดแบบนี้แล้วเจ้ายังจะมีหน้ามาท้าคนอื่นสู้อีกงั้นเหรอ ได้ยังไงกัน ข้าเย่เป่ยผู้นี้ไม่เคยพ่ายแพ้จนหมดรูปถึงขนาดนี้ เย้ ยี่เฟิงวันนี้แหละคือวันตายของเจ้า อ้าแม่งเต็มหน้าเลย เป็นไปได้ยังไงนี่ผู้มีวรยุทธ์อย่างเราเนี่ยนะจะแพ้ตะกร้าผักรวมนะให้ตายสิแม้แต่ตะกร้าผักยังรับไม่ได้เลยงั้นเหรอเนี่ย เมื่อกี้นี้เจ้ามองไปทางไหนกันแน่นะ อ่อนหัดจริงๆเลยนะมีแรงแค่นี้เผลอๆยังสู้ลุงหวังเลี้ยงวัวบ้านข้างๆข้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำแล้วแบบนี้ยังจะมีหน้ามากล้าท้าต่อยท้าตีกับชาวบ้านอีกงั้นเหรอ เจ้าเอาเลยสิพูดออกมาเลยอยากจะพูดอะไรก็รีบๆพูดเลยเร็วเข้า ไปเลยลูกแก้ววิญญาณสวรรค์ฉันเลือกนายจัดการมันเลยเจ้าบังคับข้าให้ต้องใช้กระบวนท่านี้เองแล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันนี่รู้อะไรไหม ถึงลูกแก้วนี้จะเป็นของเด็กเล่นแต่ถ้าเล่นแรงๆแบบนี้มันก็เจ็บเหมือนกันนะไฟ ฮะกะจะฆ่ากันด้วยลูกแก้วของเด็กเล่นหรือไงฟ้า ลูกแก้ววิญญาณสวรรค์นี่เป็นสมบัติวิเศษระดับสูงของสำนักทลายสวรรค์ที่หาได้ยากยิ่งบนโลกไม่เพียงแต่เป็นของมีค่าที่หายากแต่ยังช่วยยกระดับความสามารถให้กับผู้ที่ใช้มันอย่างมหาศาลแต่เจ้ากลับเรียกมันว่าลูกแก้วของเด็กเล่นอย่างนั้นเหรอเอาว่ายังไงล่ะถ้าไม่มีอะไรจะงัดออกมาสู้แล้วล่ะก็ข้าจะถือว่าเจ้าแพ้แล้วนะ ไม่ผิดแน่คนคนนี้แข็งแกร่งเหมือนกับที่ตาแก่ลู่ชิงชานนั้นพูดไว้ไม่มีผิดจริงๆเหมือนกับว่าคนคนนี้คือแผ่นเหล็กหนาที่ไม่อาจทำลายลงได้ไม่สิแข็งแกร่งขนาดนี้นี่มันกำแพงเหล็กกล้าชัดๆนี่เห็นที่แบบนี้คงต้องหนีก่อนแล้วอ้อแม่งถีบหลังข้ามีคติที่เชื่อมั่นอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือคนเราควรจะมีเมตตาต่อกันเว้นแต่คนคนนั้นคือศัตรูล่ะนะ ถึงจะรู้สึกว่าหมอนี่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรก็เถอะแต่ว่าจะปล่อยให้หนีรอดกลับไปก็อาจจะเป็นภัยร้ายกลับมาแว้งกัดเราอีกในอนาคตเอาก็ได้ที่ผ่านมาแม้แต่จะเชือดไก่เพื่อต้มกินเองเราเองก็ยังไม่เคยทำแต่ว่าตอนนี้กลับต้องมาหัดฆ่าคนแล้วงั้นเหรอเนี่ย แขนแขนยังไงซะที่นี่ก็คือต่างโลกถ้าหากว่าเราไม่ฆ่าเราเองเนี่ยแหละที่จะเป็นผู้ที่ถูกฆ่า การโจมตีเมื่อกี้มัน ได้ยังไงกันทั้งทั้งที่เรารีดเร้นพลังปราณเพื่อออกมาใช้ป้องกันแล้วนี่นาทำไมกันทำไมถึงได้เจ็บขนาดนี้เดเดี๋ยวก่อนขอรับท่านยี่ได้โปรดเถอะข้าผิดไปแล้วได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะนะปล่อยเจ้าไปงั้นเหรอ นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า ฮะ ฮะเหมือนมีเสียงอะไรช่วยชีวิตจงฉิงนั่นเจ้าเหรอ ไหวดีกว่า ฮะป้ายนั่นมันสำนักทลายสวรรค์งั้นเหรอเฮ้ยเรื่องในวันนี้น่ะข้าไม่ลืมหรอกนะวันนี้น่ะข้าปล่อยเจ้าไปก็จริงแต่เดี๋ยวอีกสองสามวันข้าจะตามเจ้าไปเช็คบิลพวกเจ้าแน่อย่าลืมซะล่ะ สำนักทลายสวรรค์ ถ้าเกิดว่าเรารอให้คนคนนั้นมาที่นี่ด้วยตัวเองแล้วล่ะก็สำนักทลายสวรรค์ของเราไม่รอดแน่ไม่ได้จะปล่อยให้ความพยายามในการสร้างชื่อเสียงของสำนักตลอด ยี่สิบ ปีมาพังพินาศในวันเดียวไม่ได้ ในตอนนี้เราไม่สงสัยเลยว่าทำไมไอ้ตาแก่ลู่ชิงชานนั่นถึงได้เคารพเจ้านั่นถึงขนาดนี้ เจ้านั่นจุติลงมาจากสวรรค์เพื่อลงมาใช้ชีวิตอยู่อย่างปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ถือได้ว่าครั้งนี้เราเองเนี่ยแหละที่มีตาแต่หามีแววไม่ แต่ว่าบางที อาจจะยังพอมีทางรอดอยู่ก็เป็นได้ <laughs> ทำยังไงดีล่ะขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปสำนักชิงฉางของเราได้จบสิ้นลงในวันนี้แน่แต่ว่า ข้าลู่ชิงชานผู้นี้ไม่เคยเสียใจเลยที่ได้ตายเพื่อท่านท่านปรมาจารย์ยี่อ้าวท่านพี่ชิงชาน <laughs> คือว่านะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะถือได้ว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดเข้าใจผิดจริงๆ <laughs> เฮ้ยพวกเจ้าไปปลดผนึกค่ายกลออกทีสิขอรับ เย่เป่ยได้ทำการสั่งปลดผนึกค่ายกลออกด้วยความเร็วแสงทั้งรอยยิ้มบนใบหน้าและท่าทีที่เปลี่ยนไปของเขาไม่เพียงแต่ปลดผนึกค่ายกลแต่ยังเชิญเหล่าศิษย์ในสำนักชิงชานทุกคนเข้าไปด้านในสำนักทลายสวรรค์และถึงแม้ว่าเย่เป่ยจะแข็งแกร่งมากเพียงใดแต่ในครั้งนี้ถือได้ว่าชะตาชีวิตของสำนักทลายสวรรค์ขึ้นอยู่กับสำนักชิงชานแล้ว เย่เป่ยได้ออกคำสั่งให้เหล่าศิษย์ในสำนักเตรียมอาหารนับพันโต๊ะเพื่อจัดเลี้ยงให้กับสำนักชิงชาน ทางฝั่งของลู่ชิงชานและจูหยุนเองต่างก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าเย่เป่ยมีจุดประสงค์อะไรกันแน่แต่ด้วยความที่ชะตากรรมของเหล่าศิษย์ในสำนักนับพันคนตกอยู่ในกำมือของสำนักทลายสวรรค์ พวกเขาจึงไม่อาจขัดขืนต่อเย่เป่ยได้ เย่เป่ยนี่ตกลงแล้วเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากจะฆ่าข้ามากขนาดนั้นแล้วเราก็เจ้าก็ออกคำสั่งต่อลูกน้องของเจ้ามาตรงๆได้เลยไม่ต้องมาทำอ้อมค้อมพาข้ามากินเลี้ยงเพื่อวางยาพิษให้สิ้นเปลืองแบบนี้หรอกแหมแหมอะไรกันพี่ชิงชาน <laughs> ท่านเนี่ยก็คิดมากเกินไปนะที่ข้าทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อเป็นการแสดงถึงความขอโทษต่อพวกท่านต่างหากล่ะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่มั่นใจกลัวว่าในอาหารพวกนี้จะมียาพิษแล้วล่ะก็ข้าจะดื่มโชว์ให้พวกท่านดูก่อนเลยก็แล้วกัน อ๋อ เอายังไงดีล่ะเนี่ยถึงแม้ว่าเราเองจะสัมผัสได้ว่าสายตาของเขากำลังสั่นกลัวต่ออะไรบางอย่างอยู่แต่ว่ารอยยิ้มที่เขาส่งมาให้เราเมื่อกี้นั้นกลับเต็มไปด้วยแผนการมากมายเรื่องนี้นะคิดยังไงก็คิดไม่ตกจริงๆถึงจะไม่รู้ก็เถอะว่าวางแผนอะไรเอาไว้ แต่ว่าถ้าหากว่าในวันนี้เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงด้วยความตายของเราแล้วล่ะก็เรื่องนั้นนะก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่เราศิษย์ในสำนักของเราทุกคนนี่สิจะทำยังไงไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถยอมตายได้แบบเราแน่นอน หรือว่าเราควรจะยอมตายให้เหล่าศิษย์ในสำนักทุกคนเห็นเป็นคนแรกกันดีนะ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเราก็คงจะเป็นการตายที่ดูเท่ไม่ใช่น้อยเลยจริงๆไม่สิการตายต้องไม่ทำเพื่อความเท่แต่ต้องเต็มไปด้วยความกล้าหาญและเพื่อปกป้องการมีอยู่ของสำนักต่างหากล่ะ หมดจอกแล้วเหรอครับท่านพี่หวังว่าท่านพี่คงจะไม่เคลือบแคลงใจแล้วนะขอรับ นี่พวกเจ้าไปเอาไอ้เวรสามคนนั่นมาทีสิ
นี่ครับท่านเจ้าสำนัก
นี่ครับท่านเจ้าสำนัก ไอ้เวรสามคนนี่ที่มันไปหาเรื่องพวกท่านข้าควรจะนำหัวมันมามอบให้กับท่านได้ตั้งนานแล้วจริงๆ <laughs> ขอโทษด้วยนะขอรับที่ข้าเอามันมาให้พวกท่านช้าไปหน่อยนะ <laughs> สามคนนั้นสามารถรอดพ้นคมมีดของท่านปรมาจารย์ไปได้แต่กลับโดนเย่เป่ยสังหารลงได้อย่างง่ายดายถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นการสานสัมพันธ์มิตรไมตรีก็ตามแต่อีกนัยหนึ่งก็อาจจะเป็นการข่มขู่ให้พวกเรากลัวก็เป็นได้ แบบนี้คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วว่าเจ้านี่จะทำอะไรต่อไป หวังว่าพวกท่านสำนักชิงชานคงจะพอใจแล้วยังไงก็ตามขอเชิญพวกท่านกินดื่มกันให้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจวันนี้ข้าเลี้ยงเองอ๋อจริงสิท่านเจ้าสำนักชิงชานก่อนอื่นข้ามีสมบัติชิ้นใหญ่อยากจะมอบให้กับพวกท่านด้วยนะฮะ แท่งพวกนี้หาใช่ธูปหรือเทียนพรรษาไม่ แต่มันคือสมบัติที่ถูกปรุงขึ้นโดยนักปรุงยาของสำนักทลายสวรรค์ของพวกเราเอง ด้านในแท่งพวกนี้ประกอบไปด้วยสมุนไพรชั้นเลิศมากมายนำมายำรวมกัน ทั้งรากไม้ ทั้งใบหัวจือ จากนั้นก็ตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์อย่างนั้นใช่ไหมเฮ้ไม่ใช่ <laughs> แหมแหมท่านพี่เนี่ยอารมณ์ขันดีจริงๆเลยนะ ต้องพูดว่าบูมเกิดเป็นแท่งบุหรี่หัวจือ หรือเรียกสั้นๆว่าปุ้นยังไงล่ะครับ คำเตือนบุหรี่ยาสูบหรือกัญชาถือเป็นสิ่งเสพติดน้องๆหนูๆต่ำกว่าอายุสิบแปดไม่ควรยุ่งเกี่ยวอันหนึ่งไม่ต้องมาเถียงว่ากัญชาไม่ใช่สิ่งเสพติดเพราะสูบมากๆแล้วก็ติดเหมือนบุหรี่จะไม่ใช่สิ่งเสพติดได้ยังไงกัน ท่านพี่ชิงข้าไม่ได้อยากจะโม้หรอกนะแต่ขอโม้นิดหนึ่งปุ้นพวกนี้นะสามารถผลิตออกมาได้เพียงแค่ยี่สิบชิ้นในหนึ่งปีเท่านั้นเองเพียงแค่ปืดเดียวจะทำให้ท่านพี่รู้สึกลอยละล่องอย่างกับเซียนเทพที่ไม่ต้องใช้ขาเดินเลยล่ะครับไม่ทราบว่าท่านพี่ชิงอยากจะลองสักหน่อยไหม <laughs> เออระดับพลังเพิ่มขึ้นความกดดันลดลงความรู้สึกเท่ที่คิดไปเองเพิ่มขึ้น นี่แท้จริงแล้วเย่เป่ยผู้นี้ต้องการอะไรกันแน่นะ ทำไมถึงได้มอบสมบัติที่เป็นของเฉพาะในสำนักมาให้เราขนาดนี้กันตอนที่เจอเขาครั้งแรกเขาช่างเป็นคนที่โหดเหี้ยมยิงทะนงจองหองไม่สนใจใครแล้วทำไมจู่ๆถึงได้มานอบน้อมถ่อมตนต่อสำนักชิงชาที่มีระดับต่ำกว่าเขากัน นี่ท่านเจ้าสำนักเย่ไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านจะไม่พูดจริงๆเหรอว่าที่ท่านปรนเปรอพวกข้าถึงขนาดนี้นะเพราะอะไรแท้จริงแล้วท่านต้องการสิ่งใดกันแน่แหมแหมท่านพี่ถ้าท่านพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าท่านเองยังคงไม่เปิดใจยอมรับพวกข้าอยู่อีกอย่างนั้นสินะ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมบอกอย่างนั้นสินะว่าต้องการอะไร เอาเถอะไม่บอกก็ไม่บอกเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็เล่นตามน้ำไปก่อนก่อนแล้วกัน ยังไงซะในไม่ช้าความจริงจะต้องปรากฏออกมาแน่ไอ้แก่เอ้ยถ้าเกิดว่าแกอ่านความคิดของฉันได้ง่ายๆป่านนี้คนอย่างฉันคงไม่มีทางได้ก้าวขึ้นมาเป็นประมุขสำนักได้อย่างทุกวันนี้หรอกนะ <laughs> เอาดื่มเออนี่น้องเย่บนโลกนี้นะยังมีใครอยู่อีกเหรอที่จะเทียบฉันน้องเย่ในตลอดสามสิบปีที่ผ่านมานี้นะบอกได้เลยล่ะว่าน้องเย่ของพี่เนี่ยคือยอดอัจฉริยะในเหล่ายอดอัจฉริยะอีกทีดังสุภาษิตที่ว่ามังกรในหมู่หงส์ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเออท่านพี่ข้าว่าท่านพี่เมามากแล้วล่ะนะนี่ใครก็ได้มาพาท่านพี่ชิงชานของข้าไปพักทีสิ เมาเมาอะไรกันยังไม่เมา <laughs> ด้วยอายุเพียงแค่สามสิบปีข้าเย่เป่ยผู้นี้สามารถทะลวงระดับขั้นจะมาถึงระดับขั้นปราณจักรพรรดิได้นอกจากนี้ยังได้ขึ้นครองตำแหน่งเจ้าสำนักอีก นี่เจ้าคิดจริงๆอย่างนั้นเหรอว่าทั้งหมดนี่นะเป็นเพราะความสามารถจริงๆของข้านะ โลกใบนี้นะมันโหดร้ายผู้คนต่างก็ไขว่คว้าแข่งแย่งชิงดีกันมีแต่คนเหลี่ยมจัดทั้งนั้นมีแต่คนที่อ่านเกมขาดเท่านั้นแหละที่จะสามารถยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ได้นี่เจ้านะเอามาได้แล้วที่ให้ไปสืบมาเป็นยังไงบ้าง เรียนท่านเจ้าสำนักทั้งหมดนี่คือข้อมูลของลู่ชิงชานอยู่หยุนและเหล่าผู้อาวุโสในสำนักชิงชานทั้งหมดขอรับภายในนี้มีข้อมูลครบทุกอย่างทั้งงานอดิเรกสิ่งที่ชื่นชอบหรือแม้แต่นิสัยใจคอเองก็ถูกบันทึกเอาไว้ด้วยเช่นกันขอรับ แต่ว่าถึงแม้จะบอกว่าข้อมูลในนี้สมบูรณ์เรียบร้อยแทบทั้งหมดก็ตามแต่ก็ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือแม่นางจูหยุนนะขอรับ จูหยุนงั้นเหรอมีปัญหาอะไรนะ คือว่าสเปคผู้ชายของนางน่ะไม่ได้ชอบผู้ชายหน้าหยกหรือหนุ่มหล่อกล้ามโตแต่กลับชอบเด็กผู้ชายที่มีจิตใจใสซื่อบริสุทธิ์แทนนะขอรับ <laughs> แบบว่าชอบเด็กรักเด็กกินเด็กอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ปัญหาก็คือศิษย์ในสำนักของพวกเราทุกคนไม่มีใครเลยที่ตรงสเปคนางเลยสักคนเดียวครับ <laughs> แค่นี้เองน่ะเหรอกังวลอะไรไปเล่าคำว่าใสซื่อบริสุทธิ์นะมันกินไม่ได้หรอกนะเหมือนกับดังคำกล่าวที่ว่าเขาแค่หน้าตาดีไม่ว่าจะทำเชี่ยอะไรมันก็ดูดีไปหมดยังไงล่ะ ว่าแต่ท่านเจ้าสำนักขอรับไม่ใช่ว่าสำนักชิงชานเป็นเพียงแค่สำนักเล็กจากเมืองเล็กๆเท่านั้นหรอกเหรอครับข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านถึงต้องลงทุนมากมายถึงขนาดนี้ ผิดแล้วล่ะ เรื่องนี้นะถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยต่างหากล่ะ คนพวกนี้นะถือได้ว่าเป็นประกันชีวิตให้กับสำนักทลายสวรรค์ของพวกเรายังไงล่ะ นี่นี่มันยังไงกันแน่นะ มีดของท่านปรมาจารย์เองมันก็เอามาคืนแล้วโดยปกติแล้วเมื่ออ้อยเข้าปากช้างย่อมไม่มีทางที่จะได้คืนศาสตราวุธระดับสุดยอดขนาดนี้ตกไปอยู่ในมือของสำนักระดับเทพอย่างสำนักทลายสวรรค์ถ้าเป็นเรื่องปกติมันต้องไม่มีทางเอามาคืนเราแน่ๆแล้วทำไมกันทำไมกันนะทำไมมันถึงได้เอามาคืนเราง่ายๆแบบนี้กัน ฮะหรือว่าในตอนนั้นเจ้านั่นได้ไปพบกับท่านปรมาจารย์ยี่แล้วจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนพอมันเดินทางกลับมาถึงที่นี่ถึงได้มีท่าทีเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแถมตอนที่มันกลับมาก็ยังได้รับบาดเจ็บกลับมาอีกด้วยบาดแผลพวกนั้นไม่ได้เป็นแค่เพียงบาดแผลทั่วไปแม้ว่าเจ้าเย่เป่ยนั่นจะพยายามปกปิดแล้วก็ตามแต่ก็ยังสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าได้รับบาดเจ็บมา ใช่แล้วไม่ผิดแน่เจ้าเย่เป่ยต้องได้ไปพบท่านปรมาจารย์ยี่มาแล้วแน่ๆแล้วหลังจากที่มันได้ไปพบกับท่านปรมาจารย์ก็โดนท่านปรมาจารย์จัดการจนเกือบถึงตายถึงได้วิ่งหนีหางจุกตูดกลับมาด้วยเหตุนี้แล้วจึงพยายามเอาตัวรอดโดยการมาสวามิภักดิ์กับสำนักชิงชานของเราอย่างนั้นสินะไม่ผิดแน่เพื่อชีวิตของตัวเองแล้วไม่ว่าจะมากมายแค่ไหนเป็นใครก็ต้องยอมจ่ายแทบทั้งนั้น <laughs> ไอ้เจ้าเย่เป่ยเอ้ยคิดอย่างนั้นเหรอว่าข้าจะตามเจ้าไม่ทัน เดี๋ยวก่อนนะ ข้าลู่ชิงชานเองก็ไม่ได้มีค่าอะไรในสายตาของท่านปรมาจารย์ยี่เลยสักนิดนี่นะแล้วถ้าเกิดว่าท่านปรมาจารย์ยี่ไม่ได้คิดแบบที่ไอ้เจ้าเย่เป่ยคิดล่ะถ้าเกิดว่าท่านปรมาจารย์ยี่คิดว่าสำนักชิงฉานของเราดันไปเข้าร่วมกับไอ้พวกผู้ก่อการทำร้ายลูกศิษย์ของท่านถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเราก็สำนักชิงฉานของเราเองก็ไม่ได้มีค่าต่างอะไรไปจากเพื่อนร่วมโลงศพของพวกมันเลยไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องหนี ฮะ โอ้โห ตรงสเปค
คุณลุงคะ คือว่าพวกเราได้รับมอบหมายจากท่านเจ้าสำนักมาให้ปรนนิบัติรับใช้คุณลุงนะคะ
นะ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 โมตัสสะภะคะวะโตให้ตายเถอะยุบหนอพองหนอกิเลสย่อมระงับด้วยการไม่กระทำมันองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวเอาไว้กรรมย่อมเกิดจากการกระทำหากเราไม่ก่อกรรมเราจะไม่มีวันต้องรับผลกรรมร่างกายของเรานี้ล้วนแล้วแต่เกิดมาแต่ไปด้วยกิเลสและสังขารอันไม่เที่ยงไม่มีสิ่งใดที่เป็นความจริงสุดท้ายแล้วทุกสรรพสิ่งล้วนจบลงที่ความว่างเปล่าให้ตายเถอะนี่เจ้าเย่เป่ยมันรู้ได้ยังไงว่าเราชื่นชอบและหลงไหลในสาวน้อยหูแมวสุดแสนน่ารักแบบนี้
คุณลุงคะคุณลุงน่ะเป็นถึงผู้ฝึกตนที่เก่งกาจทำไมถึงได้มายืนท่องบทสวดมนต์อยู่ที่หน้าประตูแบบนี้กันล่ะคะแหมแหมเห็นพวกเราแล้วถึงกับเขินจนไปไม่เป็นเลยหรอคะเนี่ยไม่ต้องเกรงไปหรอกนะคะวันนี้พวกข้าจะมาปรนนิบัติให้คุณลุงเอง
ไม่ไหว หัวใจลูกแก่ๆของเราผู้นี้ถูกหลอมละลายให้รู้สึกเกเรด้วยน้องๆหูแมวเหล่านี้ อย่า เย่ไป ไอเด็กเวรเจ้ากล้าดียังไงมาทำกับข้าแบบนี้ได้กัน ข้าน่ะรุ่นพ่อเองแล้วนะโว้ย น้ำเย็นชิบหายเลยโว้ย ดูเหมือนว่าเจ้าลู่ชิงชานจะรู้ถึงแผนการของพวกเราแล้วงั้นสินะแบบนี้พวกเราจะเอายังไงกันต่อดีล่ะครับ <laughs> ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะถึงจะบอกว่าไอ้ตาแก่ชิงชานนั่นมันเป็นที่เคารพรักต่อคนในสำนักของมันก็ตามแต่ว่าเมื่อคนของพวกมันกำลังหลงไหลอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบแล้วนะไอ้ตาแก่ชิงชานนั่นก็ไม่อาจจะออกคำสั่งกับลูกศิษย์ของมันได้เองอีกต่อไป ถือได้ว่าตอนนี้คนของพวกมันอยู่ในกำมือของพวกเราเรียบร้อยแล้วล่ะนะว่าแต่ท่านเจ้าสำนักขอรับนี่คนที่ท่านไปเจอมันเมื่อตอนเช้ามันน่ากลัวถึงขนาดนั้นเลยงั้นหรอครับคนอย่างนั้นเหรอ หมอนั่นมันไม่ใช่มนุษย์หรอกนะเคล็ดวิชาของมันถือได้ว่าอยู่ในระดับขั้นเซียนไม่สิ ไม่แน่ว่าบางทีอาจจะอยู่ในระดับขั้นเทพเจ้าเลยก็ได้ <laughs> ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าเจ้านั่นอยู่ในระดับไหนกันแน่